สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม จัมโบ้ ในช่อง YouTube โบ้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง ที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้ คือว่าทำไม เวลาฝนตก ไฟฟ้าชอบดับนะครับผม จริงๆแล้ว เวลาฝนตกนะครับ ไฟฟ้าก็ไม่ได้ดับเสมอไปนะครับ แต่ก็จะมีหลายๆสาเหตุนะครับ ที่ ทำให้ช่วงเวลาฝนตกนะครับ ทำให้เกิด ไฟฟ้าดับในระบบของ การส่งจ่ายไฟฟ้านะครับผม สาเหตุหลักๆของ การทำให้ไฟฟ้าดับก็มีดังนี้นะครับ คือ 1 เวลาฝนตกก็จะมีพายุ ลมแรงนะครับ ก็จะ พัดต้นไม้ที่อยู่ ใกล้แนวสายแรงสูงนะครับ ให้มาแตะสายไฟฟ้า ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ทำให้ไฟฟ้าดับได้นะครับผม 2 ก็คือเวลาฝนตกเนี่ยครับ จะทำให้เกิดความชื้น อุปกรณ์ในระบบต่างๆของระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดการอาร์คการระเบิด นะครับ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าดับได้ 3 ช่วงเวลาฝนตกนะครับ ก็ทำให้ ทัศนวิสัยในการขับขี่รถยนต์ลดลงนะครับทำให้ถนนลื่น อาจจะเกิดจากรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าหัก นะครับ อันนี้ก็ เป็นเหตุให้ไฟฟ้าดับได้เนาะ นะครับ แล้วก็ 4 นะครับ ช่วงเวลาฝนตกหนักๆนะครับ จะมีพายุลมแรง อาจจะให้ โคนเสา หรือว่า เสาไฟฟ้าโดนน้ำกัดเซาะ อาจจะล้มได้นะครับ เกิดจากพายุ และ อันดับต่อไปนะครับ ก็อาจจะเกิดจาก ฟ้าผ่านะครับ ที่ ระบบ จ่ายไฟฟ้าหรือว่าหม้อแปลงไฟฟ้านะครับผม ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เมื่อไฟฟ้าดับ อันดับแรกก็ต้องตั้งสติก่อนนะครับ ตั้งสติ หาไฟฉาย เทียน หรือว่า แหล่งที่ให้แสงสว่างนะครับ และทีนี้เราก็ เดินไปดูข้างบ้านเนาะผมก็แนะนำให้เดินไปดูข้างบ้านก่อนว่า ดับ ที่บ้านเราหลังเดียวหรือไม่นะครับหรือว่า ไฟข้างบ้านนี้ดับไหมเนาะ นะครับพอแน่ใจแล้วครับว่า ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเนาะ เราก็ นึกถึงสถานที่ที่ตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็โทรไปแจ้งการไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นการไฟฟ้านครหลวงก็จะ เบอร์โทรที่ 1130 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 1130 นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ อยู่ภูมิภาคนะครับ ก็จะเบอร์โทรที่ 1129 นะครับ ส่วนใครไม่แน่ใจว่า ตัวเองอยู่พื้นที่ไหนนะครับก็ กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับที่ผม จัดทำไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม หลังจากที่ โทรแจ้ง การไฟฟ้านะครับเดี๋ยว พนักงานการไฟฟ้าก็จะออกมาทำการแก้ไข กระแสไฟฟ้าขัดข้องเนาะยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าการหาจุดดับของกระแสไฟฟ้าในเวลากลางคืนและช่วงฝนตกนี้ก็ ค่อนข้างยากและอันตรายเนาะยังไงก็ เห็นใจพี่ๆน้องๆชาวการไฟฟ้าหน่อยละกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปที่ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเนาะว่า เวลาฝนตกไฟฟ้าทำไมถึงชอบดับ ครับหากเพื่อนๆ สงสัยหรือ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจัมโบ้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย